คุณเคยสังเกตไหมครับว่า บางทีคุณคุยกับใครสักคนหนึ่งได้ 6 เดือน บางทีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ได้ 1 ปี 3 ปี หรืออาจจะมากกว่านั้น แล้วในทุกๆความสัมพันธ์คุณจะเชื่อว่า มันคือรักแท้และรักสุดท้ายของพวกคุณ ทั้งที่คุณเชื่อว่ารักครั้งนั้นเป็นรักแท้ แล้วคุณก็ทุ่มเทให้อย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายมันไม่ได้กลายเป็นอย่างที่คุณคิด กลับกลายเป็นว่าคุณกับเขาก็ได้เลิกลากันไป ทำไมรักแท้ช่างหายากเหลือเกิน จริงๆแล้วในทุกๆความสัมพันธ์นะครับ มันมีขั้นตอนมีช่วงเวลาของมันอยู่ วันนี้ผมจะมาพูดให้ทุกคนได้เข้าใจแบบง่ายๆกันเลยนะครับ อย่างเช่นช่วงเวลาแรกที่เราคุยกับใครสักคนนึงหรืออยู่ในความสัมพันธ์แล้ว มันจะเป็นช่วงที่ ร่างกายของเราครับ มันจะหลั่งสารโดปามีน เซโรโทนิน ฟีโรโมน อะไรพวกนี้เยอะมากครับ ก็คือสารแห่งความสุข สารเคมีแห่งคู่รักนั่นเองครับ ร่างกายจะรู้สึกว่าเห็นอะไรกินอะไรก็รู้สึกว่าดูดีไปหมด และเขาคือที่สุดของชีวิตเราแล้ว ปัญหาในช่วงแรกๆก็คือหลายๆคู่ครับจะตัดสินใจกันเร็วเกินไป เป็นแฟนกันแล้วก็จะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง มีลูกแล้วก็แต่งงาน ทั้งที่ทั้งสองคนนั้นยังไม่ได้รู้จักกันดีเลย เอาจริงๆถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ ก็จะเป็นช่วงที่2ครับ ก็คือแต่ละคนเริ่มจะเห็นข้อเสียของกันและกัน พอคุณเป็นแฟนกัน หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์ไปสัก3เดือน6เดือน หลังหมดฮันนีมูนนั่นเองครับ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าเขาไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิด เริ่มมีความแตกต่าง มีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ ก็ทะเลาะกันบ้าง เริ่มเบื่อกันบ้าง เริ่มหายไปกันบ้าง ปัญหาก็คือ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เราฝันไว้ แต่นี่แหละคือคนที่เราตั้งใจจะคบจริงๆ คุณจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ไหม ถ้าคุณผ่านไปได้นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่3 ช่วงที่3นี่หลายๆคู่จะพังกันเพราะตรงนี้ครับ เพราะว่าเรากำลังพยายามเปลี่ยนอีกฝ่ายหนึ่งให้ดีขึ้น หรือว่าให้เป็นไปตามที่เราต้องการ พอเราผ่านช่วงเวลาที่เริ่มเห็นข้อเสียของเขามาแล้ว จุดนี้แหละครับ คือหัวใจของความสัมพันธ์ เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับเขา และเราก็ควรยืนหยัดในแบบของเราด้วย การสื่อสารครับ และความเข้าใจ การให้ความเคารพพื้นที่กันและกัน สำคัญมากครับ สำหรับช่วงเวลานี้ ถ้าคุณชอบเขา คุณไม่ต้องเปลี่ยนให้เขาเป็นอย่างที่คุณคิด แต่คืออยู่กับเขา กับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ และถ้าคุณผ่านช่วงเวลาที่คุณยอมรับเขาได้แล้ว มันคือช่วงที่4ครับ ความผูกพันของเราจะเริ่มมั่นคงแล้ว รู้สึกว่าเริ่มยอมรับเขาได้ เขาก็ไม่ได้ perfect อะไร และคุณก็ไม่ได้ต้องการคนที่ perfect ด้วย คุณเริ่มรู้แล้วครับว่าเขาเริ่มมีหน้าที่อะไร คุณมีหน้าที่อะไร ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเริ่มผูกพันกับเขา คุณจะเริ่มไว้ใจเขา เริ่มไม่ตื่นเต้น เริ่มเป็นที่สบายใจของกัน เป็นบ้านของกันและกัน ความรักที่แท้จริงมักจะเริ่มตอนนี้ครับ มันอาจไม่ได้ตื่นเต้นทุกวัน แค่วันนั้นเรามีเขาอยู่ก็พอครับ หลังจากที่คุณเริ่มผ่านช่วงเวลานี้ไป เข้าสู่กระบวนการทบทวน ขั้นตอนที่ 5 ความรักทุกคู่ครับ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นบางคู่อาจเจออุปสรรค บางคู่อาจจะต้องกลับมาทบทวนกัน แล้วก็แยกทางกัน บางคู่เริ่มเจออุปสรรคปัญหา เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องพ่อแม่ ทุกๆเรื่องครับในชีวิตของคนเราที่อาจจะสร้างปัญหาให้กับความสัมพันธ์ของเราได้ หรือว่าความต้องการเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคู่โตไม่เท่ากัน ทนไม่ไหว สุดท้ายเลือกที่จะแยกทางกันแบบดีๆ รักครั้งนี้จะกลายเป็นบทเรียนที่ดีในชีวิตของพวกคุณ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ด้วยกันต่อ เลือกที่จะอยู่เคียงข้างกันเสมอไม่ยอมท้อไม่ยอมถอยไปไหน และพร้อมที่จะลำบากและแก้ไขไปด้วยกัน แต่ถ้าการอยู่ต่อมันเจ็บกว่าการจากกัน ก็เป็นการตัดสินใจที่ได้รับบทเรียนที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณแล้วครับ ถ้าคุณทั้งสองผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายมันคือขั้นตอนของการได้รับรางวัลแล้วครับ รางวัลของคนที่ตามหาหัวใจของตัวเองและของอีกคนหนึ่งจนเจอ ด้วยความตั้งใจ ความพยายาม การเสียสละ การยอมรับ ความซื่อสัตย์ ทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับความรัก มันจะผสมและหล่อหลอม กลายเป็นรักแท้ของคุณ เพราะฉะนั้นกว่าที่คุณจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ รักแท้มันไม่ใช่สิ่งที่จะหาเจอครับ แต่มันคือสิ่งที่คุณและเขาสร้างร่วมกันครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่จะกลายเป็นรักแท้นั้น มันมีเส้นทางมีช่วงเวลาของมัน คำถามคือ คุณทั้งสองคนนั้นอยู่ขั้นตอนไหนของความรักกันแล้ว และคุณพร้อมที่จะก้าวเดินด้วยกันต่อไป หรือว่าคุณจะหยุดพอแค่นี้ เพราะสุดท้ายความรักคือการเลือกที่จะอยู่ด้วยกัน หรือว่าเลือกที่จะแยกทางจากกัน การเลือกนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆทุกวันทุกวันทุกวัน ถ้าคุณสังเกตดีๆ ขอบคุณครับ